Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮก็จะมาชวนทำขนมปังนมสดนะคะ สูตรทั้งหมดก็ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สามารถกดดูได้เลย ก่อนจะจดสูตรก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันก่อนนะ ขนมปังวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าจะขึ้นรูปเป็น2พศค่ะ เพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะใช้แป้งขนมปังนะคะ น้ำตาล เกลือเทลงในอ่างผสมรวมกันค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นใส่ยีสต์ลงไปค่ะ เราจะต้องระวังนะคะ ไม่ให้ยีสต์และเกลือโดนกันนะ จากนั้นก็คนของแห้งทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็เทนมลงไปเลยค่ะ คนจนกระทั่งแป้งและนมจับตัวกันเป็นก้อน จากนั้นก็เอาออกมานวดค่ะ เราจะนวดส่วนนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ แป้งจะยังเหนียวอยู่นะ ไม่ต้องตกใจนะคะ พอเรานวดไปได้สักประมาณ 5 นาทีนะ เขาจับตัวกันเป็นก้อนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนของไขมันลงไปค่ะ วันนี้ไฮใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะ ถ้าเกิดใครอยากจะใช้เป็นน้ำมันพืชอย่างอื่น อย่างเช่นน้ำมันคาโนล่า หรือว่าจะไม่ใช้น้ำมัน เราใช้เป็นเนยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต้องนวดไปเรื่อยๆนะ นวดจนกระทั่งน้ำมันซึมลงไปในแป้งค่ะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เนยให้ใช้เนยเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะ เนยนิ่มก็จะนวดได้ง่ายขึ้น จากขั้นตอนนี้นะคะ ใช้เวลานวดประมาณ 10-15 นาทีนะ เราจะนวดไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวแป้งเนี่ยค่ะ เขาไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดที่แผ่นนวดนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มไม่ค่อยติดกระดานนวดแล้วนะ ก็ยังมีติดมืออยู่นิดหน่อยนะ เราก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ พยายามอย่าเพิ่มแป้งนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขนมปังของเราจะแข็งเกินไปนะ ค่อยๆนวดไปก่อนค่ะ นวดมาถึงตอนนี้สังเกตได้ว่าเขาจะเริ่มไม่ติดที่นวดแล้วนะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยติดมือแล้วนะ ยังเหลืออีกนิดหน่อย เราก็นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ นวดไปเมื่อไหร่จนมือสะอาดนั่นก็แปลว่าโดของเราใช้การได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ติดมือแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คฟิล์มดูค่ะ สังเกตดูนะคะ เราดึงเขาขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเห็นนิ้วเราด้านหลังแบบนี้ก็คือเป็นฟิล์มที่ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็รวบโดให้เป็นก้อนนะคะ ค่อยๆรวบนะ ดึงจากด้านนอกเข้ามาแล้วก็หมุนแบบนี้ ก็จะทำให้ด้านหน้าของเขาเนียนขึ้น จากนั้นเราก็นำไปใส่อ่างผสมที่เราใช้ผสมแป้งเมื่อกี้ค่ะ หาฝามาปิดหรือหาผ้ามาคลุมไว้ไม่ให้เขาโดนลมนะคะ ไม่งั้นโดเขาจะแห้งนะ ใช้เวลาพักแป้งครั้งที่ 1 ประมาณ 40-60 นาที ให้แป้งขึ้นเป็น 2 เท่า เมื่อขึ้นเป็น 2 เท่าแบบนี้แล้วนะคะ เราใช้นิ้วจิ้มลงไปนะ เนื้อแป้งจะต้องบุ๋มลงไปเป็นสะดือแบบนี้ไม่เด้งขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมานวดไล่ลมค่ะ ใช้มือค่อยๆนวดไล่ลมไปเรื่อยๆนะระยะเวลาในการพักแป้งก็ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแต่ละบ้านนะ บ้านไหนทำในห้องแอร์ก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะ ดังนั้นก็ให้ยึดหลักว่าเขาขึ้นเป็น 2 เท่าก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็มาแบ่งส่วนนะคะ เราจะชั่งน้ำหนักนะ แบ่งเป็นส่วนตัว ส่วนหัว ส่วนแขนขา ส่วนจีวรนะคะ ส่วนหัว 40 กรัม 2 ก้อน ส่วนตัว 60 กรัม 2 ก้อน ส่วนแขนขาชิ้นละ 10 กรัม ทั้งหมด 8 ชิ้น แล้วก็จีวร 30 กรัมค่ะ เดี๋ยวแบ่งให้ครบเลยนะคะ แล้วก็วางเรียงไว้แบบนี้นะ เมื่อทำครบหมดแล้วเราก็จะพักให้กลูเตนคลายตัวประมาณ 15 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอกลูเตนคลายตัวนะ เราก็จะนำส่วนของจีวรมาทำสีค่ะ หยดสีส้มลงไปแล้วก็ค่อยๆนวดนะคะ นวดจนกระทั่งเขาเป็นสีส้มเหมือนกันหมดทั้งก้อนเลยนะ จากนั้นล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะไปจับโดชิ้นอื่นนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสีที่มือเราจะไปติดที่อื่นได้นะ จากนั้นเราก็จะมาปั้นเพื่อประกอบร่างกันค่ะ วิธีการปั้นนะคะ เราก็นำก้อนโดเมื่อกี้ที่เราพักไว้นะ มารีดให้เป็นแบนๆ แล้วก็ดึงจากขอบมาตรงกลาง ทำเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกระทั่งเขามีลักษณะกลมนะ ทำส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็เอามาต่อกันค่ะ ช่วงที่ต่อกันเราจะต้องกดให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ พยายามกดให้ติดกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เขาขึ้นเป็น2เท่ารอบที่2อะค่ะ เป็นช่วงที่เขาพองแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะดีดหลุดออกจากกันได้นะ จริงๆก็สารภาพว่าเป็นคนที่ปั้นไม่เก่งนะคะ ปั้นดินน้ำมันก็ไม่เป็นนะ ปั้นขนมปังนี่ยิ่งแล้วเลย แต่ก็พยายามนะ พยายามดูให้เป็นพอสอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมขา เติมแขน แล้วก็เติมหูค่ะ ตอนนี้เราก็ทำส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำส่วนของจีวรนะ จีวรที่เราทำสีไว้เมื่อกี้นะคะ ก็เอามารีดให้เป็นแผ่นบางๆ ให้เป็นทรงประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็เอาขึ้นมาแปะไว้บนขนมปังได้เลย ตอนกรีดอะค่ะ ใครจะกรีดหรือไม่กรีดก็ได้นะ เพราะว่าเท่าที่ไฮทำเนี่ย พอเวลาเราเอาไปอบแล้วอะค่ะ เขาพองขึ้นมาแล้วเราก็จะไม่เห็นลายอยู่ดีนะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกรีดก็ ก็ประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หาผ้าขาวบางชุบน้ำมันหมาดปิดเอาไว้นะ แล้วก็พักให้ขึ้นเป็น 2 เท่า ใช้เวลา 40-60 นาทีเหมือนเดิมนะ พอเราพักแป้งไปได้ประมาณครึ่งทางค่ะ เราก็ไปวอร์มเตารอเลย โดขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ ก็นำเข้าไปอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 175 องศา เป็นเวลา 13-15 นาทีขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะคะ เมื่อขนมเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็เอานำออกมาวางบนตะแกรงค่ะ เราจะใช้สีผสมอาหารสีดำในการวาดหน้าตานะคะไฮก็พยายามวาดแล้วนะ แต่ว่าเป็นคนที่วาดรูปก็ไม่เก่งอะค่ะ เพื่อนๆก็พยายามช่วยกันดูให้เป็นพอสอหน่อยเนาะ วาดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาเนยละลายมาทาให้ทั่วเลยค่ะ พอจะดูเป็นพอสอบไหมคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะ ใครทำแล้วติดปัญหาอะไรก็มาสอบถามได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไฮด้วย กดติดตาม Hi Bakery แล้วอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเข้ากลุ่ม Hi Bakery มีลิงก์แปะไว้ที่ด้านล่าง คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ